สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมข้าวตูครับ แต่วันนี้อาจารย์ให้ทำการบ้านเรื่องแหล่งเรียนรู้ในชุมชน แล้วจะมีใครช่วยแนะนำข้าวตูหรือเปล่านะ สวัสดีครับข้าวตู สวัสดีครับ พี่กระติบ วันนี้พี่มาช่วยน้องข้าวตูทำการบ้านเองครับ แล้วพี่กระติบจะพาข้าวตูไปชุมชนไหนครับ ตามพี่มาเลยดีกว่า
นายขุน จำปาแก่น บ้านเลขที่ หนึ่งสามเจ็ด หมู่ห้า ตำบลนาอ้อ อำเภอเมือง จังหวัดเลย คติความยากจนจะไม่ใช่ปัญหา มีแต่ปัญหาจะไม่มีวันยากจน
จากการสัมภาษณ์ของคุณตา แต่ก่อนเป็นชาวนาเรียนจักสานมาตั้งแต่อายุยังน้อย พอแก่ตัวมาก็ทำเป็นอาชีพเสริมเลี้ยงครอบครัว จึงได้มีการจัดตั้งกลุ่มขึ้น แรกๆมีสมาชิกในกลุ่มประมาณ สิบห้า คน แต่ก่อนได้มีการเรียนทำที่บ้านของคุณตา แต่ด้วยภารกิจของแต่ละคนที่มีไม่เท่ากัน จึงต้องแยกย้ายไปทำอยู่บ้านของตนเอง แต่ก็ยังอยู่ภายใต้กลุ่มเดียวกัน ตั้งกลุ่มมา ห้า ปี รายได้จากการทำจะแบ่งให้สมาชิกแต่ละคนขึ้นอยู่ที่ผลงานที่ทำได้และผลจากการจำหน่าย ซึ่งมากน้อยแล้วแต่ยอดขาย ราคากระติบข้าว มีหลายราคา ขึ้นอยู่ที่ขนาด ลวดลาย และความยากง่ายในการทำ ซึ่งมีราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทเป็นต้นไป เวลาที่ใช้ในการทำกระติบข้าวขนาดเล็กใช้เวลาประมาณ สอง วัน เวลาจะไม่แน่นอนขึ้นอยู่ที่ขนาดและลวดลายและความยากง่าย คำว่าจักสาน คำว่าจัก คือการทำให้เป็นแฉก เป็นหยักๆ ด้วยฟันเลื่อย หรืออีกวิธีการหนึ่ง การที่ชาวบ้านใช้มีดผ่าไม้ไผ่แล้วทำเป็นเส้นบางๆ วิธีการอย่างนี้เรียกว่าจักเช่นกัน ส่วนไม้ไผ่หรือหวายที่จักออกมาเป็นเส้นบางๆ นั้นเรียกว่าตอก ถึงตอนนี้การที่ชาวบ้านนำตอกมามัดมาขัดจนเกิดเป็นลวดลายที่ต้องการ เขาเรียกว่าสาน ต่อจากนั้นแล้วก็จะเป็นการคิดสร้างสรรค์ให้เกิดรูปทรงต่างๆ จนท้ายที่สุดเป็นภาชนะสามารถนำไปใช้สอยได้ตามความต้องการ แล้วการจักสานมีความสำคัญอย่างไรครับ หัตถกรรมเครื่องจักสานเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนที่สำคัญยิ่งต่อการดำเนินชีวิตตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน หัตถกรรมเครื่องจักสานเป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาอันเฉลียวฉลาดของคนในท้องถิ่น ที่ใช้ภูมิปัญญาสามารถนำสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนมาประยุกต์เป็นเครื่องมือใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีประโยชน์ในการดำรงชีวิต ตัวอย่างผลิตภัณฑ์เช่น ข้อมูลเท่านี้พอกับข้าวตูไหมครับ ขอบคุณพี่กระติบมากๆนะครับ ข้อมูลนี้ข้าวตูจะรีบเอาไปทำการบ้านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ